ครูปราโมทย์ บุญมี ศรีสง่า ผู้นำพาการศึกษาอย่างสร้างสรรค์ สานความรักความศรัทธาผูกสัมพันธ์ ต่างโจษจันลือผลงานมาบยางพร วิชาการงานดีมีประจักษ์ เป็นที่รักของเหล่าครูผู้เพียรสอน ครูผู้ให้ด้วยตั้งใจไม่เกี่ยงงอน ทุกขั้นตอนคอยชี้ทางด้วยปราณี เกษียณงานการเกษมให้เปรมสุข ขอไตรรัตน์บำบัดทุกข์ให้สุขศรี พ่อโสธรช่วยคุ้มครองป้องชีวี ขอจารึกคุณความดีด้วยภาคภูมิ ประวัติส่วนตัว นายปราโมทย์ บุญมี เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้า หมู่ สิบสาม ซอยในบ้าน ตำบลตะพง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โรงเรียนวัดท่าข่อย ศาสนกิจโกศล จังหวัดนครนายก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงห้า โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง วัดศรีเมือง จังหวัดนครนายก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หกถึงเจ็ด โรงเรียนองครักษ์ กรมวิสามัญ จังหวัดนครนายก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสอง โรงเรียนองครักษ์ กรมสามัญ จังหวัดนครนายก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนปากพลีวิทยาคาร จังหวัดนครนายก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงห้า โรงเรียนนครนายกวิทยาคม จังหวัดนครนายก ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาเกษตรกรรม วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาเขตเกษตรพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต วทบ คณะเกษตรศาสตร์ วิชาเอกเกษตรศึกษา วิชาโทพืชสวน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านห้วยปราบ ตำบลมาบยางพร อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ย้ายมาปฏิบัติราชการ ตำแหน่งอาจารย์สองระดับเจ็ด โรงเรียนบ้านมาบยางพร อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านมาบยางพร รวมอายุราชการ สามสิบสี่ ปี
ครับในโอกาสที่อยู่มาบยางพรมา สามสิบสี่ ปี สาม เดือน กับ ยี่สิบห้า วัน นะครับ ได้พบได้เห็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป ของมาบยางพรของเรา สำหรับวันนี้นะครับก็มีโอกาสที่ ฝากถึง เพื่อนครู น้องๆที่น่ารักทุกคน นะครับซึ่งที่ได้พบประสบมาก็คือน้องทุกคนที่อยู่โรงเรียนนี้เป็นคนที่มี ความสามารถ มีประสิทธิภาพสูง นะครับ แต่ด้วยภารกิจต่างๆนะครับเราอาจจะทำให้เราต้องไปอยู่กับเอกสารมากเกินไป นะครับจุดมุ่งหมายของความเป็นครูหรือหน้าที่ของครูหลักก็คือ พัฒนานักเรียน การที่เป็นครูที่ดีนั้น นะครับถ้าเราไปมุ่งหวังที่วิทยาฐานะมากเกินไป เด็กของเราก็หาย แต่การที่เป็นครูที่ดีในใจเด็กหรือพัฒนาของชุมชนนั้นก็คือ ครูที่พัฒนาลูกของเขาให้เป็นคนเก่งคนดีและอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข แล้วก็ขอฝากท่านคณะกรรมการสถานศึกษาด้วยนะครับ ว่าโรงเรียนมาบยางพรนั้นที่เราสร้างกันมาร่วมพัฒนากันมาตลอดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับจนกระทั่งบัดนี้ก็ ฝากท่านด้วยว่าโรงเรียนนั้น อยากจะพัฒนา ต่อๆไปแต่การพัฒนาได้หรือไม่ได้นั้นก็อยู่ที่คณะกรรมการซึ่งจะเป็นบอร์ดขับเคลื่อน ฝากโรงเรียนของเราด้วยนะครับ อย่าคิดว่าคนใดคนหนึ่งแต่ให้คิดว่าเป็นโรงเรียนของพวกเรา และวิธีการก็คือช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันแก้ปัญหา นะครับไม่ใช่เป็นภาระของคนใดคนหนึ่งไม่ใช่เป็นหน้าที่ของครูผู้ปกครองหรือนักเรียนทุกๆส่วนต้องมีส่วนร่วมกันครับสำหรับผมวันนี้ ก็สามสิบสี่ปี นะครับสามเดือนยี่สิบห้าวัน นะครับกว่าจะถึงวันนี้ได้ก็มี หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะครับซึ่งผ่านพ้นมาแต่ มันไม่ใช่ง่ายเลยนะครับที่จะมีวันนี้ทุกคนครับขอบคุณครับ
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคา